ใส่เงินอยู่บริเวณปากมังกรนะครับ ซึ่งการใส่เงินบริเวณปากมังกรนั้น เดี๋ยวขอความกรุณาทุกท่านนะครับได้เคลียร์พื้นที่นะครับเราจะมีการแสดงสักเล็กน้อยนะครับบริเวณวงเวียนน้ำพุแห่งนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับได้ให้พื้นที่กับเจ้าหน้าที่นะครับที่จะทำการแสดงนะครับ ซึ่งการแสดงเชิดสิงโตในครั้งนี้
เพราะว่า เรื่อยๆนะคะ ก็ นะคะ ว่าปีนี้นะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครร่วมงานกับ เจ้าพ่อ สาครที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ในงานก็จะมีการแสดงมหรสพนะคะ
ของโรงประชันกันนะครับและในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะครับจะมีพิธีปิดทองพระพุทธรูปและปิดทององค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครในเมืองกันด้วยนะครับ
ค่ะและขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่เป็นผู้มาจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะคะขอให้ท่านรับธูปจาก ลูกศิษย์ของเจ้าพ่อเท่านั้นนะคะตอนนี้มีนะคะจากโรงเรียนจากไทยวิทยานะคะ น้องสีแดงนะ น้องสีแดงด้วยนะคะ ที่แดง ก็ ด้วยนะคะก็คือ มหามงคลของเรานะคะ ที่ได้มาร่วมงานการแสดงในวันนี้นะคะก็ ให้ลงบุญจากไทยช่วยกันมาช่วยกันและคุณครู
โชค เฮงได้เฮงดีเฮงเฮงทั้งปีเฮงดีตลอดไป เจ้าพ่อ เสมือนหลักชัย รวมนำชัยให้เจริญรุ่งเรือง
ประเพณียิ่งใหญ่ของชาวมหาชัยทุกคนทั่วทุกตำบล เปี่ยมล้นด้วยความศรัทธา หอบลูกจูงหลานร่วมงานพร้อมเพรียงอยู่หน้า เมื่อยามเจ้าพ่อเสด็จมาต่างเช็ดน้ำตาด้วยความปลื้มใจ
ในโอกาสอันเป็นมหามงคลงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองในปีนี้ ขอเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในองค์เจ้าพ่อหลักเมืองซึ่งได้เข้าร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้ ได้น้อมกายน้อมใจน้อมรับเอาน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ในวันนี้คณะกรรมการคณะศิษยานุศิษย์ขององค์เจ้าพ่อหลักเมือง ได้รับเกียรติจาก นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสา
ให้เป็นเก้าตัน
นางปิยพร
อย่างทุกๆปีนะคะเพื่อความยิ่งใหญ่อลังการ
หงเทศ หน้าศาลหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาคร
และเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมขบวน
และนายสมศรีสิริเจริญสุข
ได้ร่วมขบวนของที่เป็นสิริมงคล
หน้าศาลหน้าศาล
ในปีต่อๆไปด้วยนะคะปีนี้ก็
ครอบครัว จังหวัดสมุทรสาคร ในการอัญเชิญ
จัดแค่ ย่อมๆก่อนนะคะ
ย่อมก่อนในขณะนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้เลยนะครับ
ได้อีกหน่อยไหมวะพวก สวัสดีครับ
ในขณะนี้เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้เลยนะครับเพราะว่ารถน้ำมนต์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครกำลังมาถึงบริเวณลานน้ำพุพลาซ่าตรงนี้แล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านและประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเก้าแรก
เป็นอย่างเงี้ย
เจ้าพ่อเสด็จแล้ว
เต็มเลย
เสด็จแล้ว คุกเข่าแล้วรวย เจ้าพ่อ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 เสด็จแล้ ว คุกเข่าแล้วรวย เจ้าพ่อ
สำหรับในตอนนี้นะครับขออัญเชิญพ่อหลักเมืองบันดาลให้ ดับทุกโศกอันตรายให้ที่สูง ลาภยศเกียรติสรรเสริญเลิศจำรูญบริบูรณ์โภคทรัพย์เชิญครับเชิญ
ค่ะซึ่งงาน สมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะคะก็จะมี
<laughs>
สำหรับทุกท่านที่ นะครับกรุณาคุกเข่านะครับคอนเซ็ปต์ของงานก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือคุกเข่าแล้วรวยนะครับคุกเข่าแล้วรับ ธูปจากเจ้าหน้าที่ของทางเจ้าพ่อหลักเมืองเท่านั้นนะครับไม่ส่งผ่านกันนะครับ
ค่ะ เราได้รับธูปนะคะจาก ธูปเสี่ยงเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ธูปหลักชัยนะคะจากไปรษณีย์ไทยหมายเลขเก้านะคะขอขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะแล้วทางไปรษณีย์หมายเลขหกนะคะเดี๋ยวขบวน องค์เจ้าพ่อหลักเมืองเสด็จผ่านเราไปนะคะเราก็จะได้ บูชา นะคะแล้วก็ยังมีเป็นการการกราบไหว้บูชาและปิดทององค์เจ้าพ่อเพื่อขอพรนะคะให้ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงซึ่งเป็นสิ่ง มงคลนะคะของประจำจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะ ค่ะซึ่งผ่านไปแล้วนะคะสำหรับรถประชาสัมพันธ์คุกเข่าแล้วรวยตามด้วยนะคะเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร